สถานเสาวภาสภากาชาดไทยก่อตั้งขึ้นจากพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาพดี ปลอดภัยจากการคุกคามของโรคภัยไข้เจ็บ ภารกิจหลักเป็นจุดกำเนิดของสถานเสาวภาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน คือสถานที่ให้การรักษาโรคกลัวน้ำหรือโรคพิษสุนัขบ้าแห่งแรกในประเทศไทยแรกเริ่มการชันสูตรโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์อยู่ในฝ่ายบริการคลินิก ชื่อว่าหน่วยชันสูตรโรคพิษสุนัขบ้า ทำการที่ตึกอำนวยการ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2493 จึงย้ายมาทำการที่ตึกเศรษฐภักดี ซึ่งก่อสร้างขึ้นในปี 2469 เดิมทีเป็นที่พักอาศัยของม้าที่ใช้ในการผลิตเซรุ่ม เมื่อสถานีเพาะเลี้ยงม้าและสัตว์ทดลอง ย้ายไปยังอำเภอบางพระ จังหวัดชลบุรี จึงได้ย้ายงานตรวจโรคพิษสุนัขบ้าทั้งหมด จากตึกอำนวยการสถานเสาวภา มาทำการที่ตึกเศรษฐภักดี นับแต่นั้น การวินิจฉัยโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ สามารถทำการวินิจฉัยได้2รูปแบบ คือการวินิจฉัยโดยสังเกตอาการของสัตว์ในขณะนั้น และการวินิจฉัยด้วยการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ในส่วนของการวินิจฉัยโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยการสังเกตอาการที่สัตว์แสดงออกนั้น ผู้วินิจฉัยจำเป็นจะต้องเป็นสัตวแพทย์ที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญในการวินิจฉัยโรคดังกล่าวเท่านั้น ในส่วนการวินิจฉัยโดยการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ปัจจุบันมีการตรวจน้ำลายทางอนุชีววิทยา แต่ความแม่นยำขึ้นกับอาการของสุนัข จึงไม่สามารถใช้เป็นวิธีหลักในการวินิจฉัยโรคพิษสุนัขบ้าทางคลินิกโดยลำพัง
เป็นคนทั่วไปนะก็อาจจะเอาสุนัขมาในกรงหรือว่าใน ที่เลี้ยงหรือว่าอะไรก็ได้ครับโดยที่เจ้าของก็ต้องระวังตัวนะว่าอย่าให้สุนัขมันสัมผัสหรือว่าโดนกัดเราพอมาถึงแล้วอ่ะทางสัตวแพทย์ของเรานะครับก็คือจะมีการตรวจร่างกายพื้นฐานอย่างเช่นการดูอาการครับผมแล้วก็การซักประวัติการตรวจทางน้ำลายเนี่ยก็คือ อาจจะสามารถทำได้แต่ว่าโดยปัจจุบันเนี่ยการตรวจทางน้ำลายในโรคพิษสุนัขบ้ามันให้ผลที่ไม่100%การตรวจร่างกายทางคลินิกอาจจะเป็นวิธีการที่ทางสถานเสาวภาทำเป็นวิธีหลัก พอเราประเมินอาการแล้วว่าสุนัขหรือแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มาตรวจเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับทางเราอาจจะมีบริการกักตัวสัตว์ไว้10วันเพื่อดูว่าสุนัขหรือแมวนั้นมีอาการที่แย่ลงหรือว่าเสียชีวิตหรือเปล่า เพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าโดยปกติแล้วถ้าเกิดติดเชื้อและแสดงอาการแล้วสุนัขและแมวจะตายภายใน10วันซึ่งถ้าเกิดเรากักตัวสุนัขและแมวดูไว้10วันแล้วอาการมันที่เราดูเพิ่มเติมมันไม่ใช่ เนาะเราก็จะส่งตัว สัตว์พวกนั้นกลับไปให้เจ้าของเพื่อไปรักษาต่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสุนัขและแมวมีอาการที่แย่ลงหรือว่ามีแนวโน้มค่อนข้างที่จะ 100% ว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเราก็จะมีบริการตรวจสมองในสุนัขหรือแมวที่เสียชีวิตแล้วภายหลังให้นะครับเพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าจะตาย 100% อยู่แล้วถ้าเกิดเขาติดเชื้อ
ปัจจุบันการตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการในสัตว์ที่ตายแล้วได้แก่ 1. การตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าจากเนื้อสมองสัตว์ โดยวิธี Fluorescent Antibody Technique เป็นวิธีที่ตรวจที่ทราบผลรวดเร็วและแม่นยำ และเป็นเทคนิคมาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ใช้เป็นหลักในทางปฏิบัติ 2. การตรวจด้วยวิธี PCR ตรวจหาสารพันธุกรรม RNA ของเชื้อไวรัสในน้ำลาย และเนื้อสมองสัตว์จะได้ผลดี แต่การตรวจวิธีนี้ไม่เหมาะในงานบริการ แต่เหมาะสำหรับงานวิจัยโรคพิษสุนัขบ้า 3. การตรวจโดยการฉีดเข้าสัตว์ทดลอง เช่นฉีดในกระต่าย หนูขาว เป็นต้น การตรวจวิธีนี้ไม่เหมาะในงานบริการ เนื่องจากใช้เวลาในการตรวจนาน 28 วัน จึงใช้เป็นเทคนิคสำรองในการยืนยันการตรวจจากวิธีข้างต้น งานบริการรับซากสัตว์เพื่อการวินิจฉัยโรคพิษสุนัขบ้า ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุด
ฝ่ายชันสูตรและวิจัยโรคในสัตว์นะคะแล้วก็รับซากสัตว์ที่ตายแล้วหรือว่าสัตว์ที่ตายแล้วนะคะแล้วก็สงสัยโรคพิษสุนัขบ้านะคะมาตรวจเพื่อยืนยันว่าสัตว์เนี่ยตายจากโรคพิษสุนัขบ้าจริงๆหรือเปล่านะคะวิธีการตรวจของเราเนี่ยมีทั้งหมด2วิธีด้วยกันแต่จริงๆแล้วทั้งหมดวิธีการตรวจใน ที่องค์การอนามัยโลกรับรองนะคะมีทั้งหมด3วิธีนะคะก็เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนละกัน วิธีการแรกเนี่ยเขาจะตรวจด้วยการเอา สมองนะคะมาย้อมสีฟลูออเรสเซนต์นะคะเขาจะชื่อวิธีว่า direct fluorescence technique นะคะพอย้อมสีเสร็จปุ๊บถ้าดูใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยจะบอกเห็นว่าสมองสัตว์ที่ป่วยแล้วก็ตายเนี่ยมีโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่านะคะ วิธีที่2ก็คือเป็นวิธีการที่ตรวจด้วยการหาสารพันธุกรรมของโรคพิษสุนัขบ้านะคะหรือที่เขาเรียกว่าวิธี PCR นะคะและวิธีสุดท้ายก็คือวิธีการที่เอาเนื้อเยื่อสมองนะคะมาสกัด แล้วก็เอาไปฉีดในสัตว์ทดลองเพื่อดูว่าสัตว์ทดลองตายจากโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่านะคะซึ่งทางสถานเสาวภาเราเนี่ยมีวิธีการตรวจก็คือเป็นวิธีการตรวจวิธีที่1ในวิธีหลักนะคะก็คือฟลูออเรสเซนต์เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะยืนยันว่า ตัวสัตว์ที่ตายเนี่ยเป็นพิษสุนัขบ้าหรือเปล่านะคะแล้วก็พอวิธีการนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันรวดเร็วแล้วก็แม่นยำแล้วก็เป็นวิธีที่ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำให้ทุกแลบนะคะมี วิธีนี้เป็นการตรวจนะคะเป็นหลัก